สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกช้องนางนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจาก เส้นยาวสามยาวก่อนนะคะ เราจะมาพับนะคะ พับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ นะคะริบบิ้นด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ นะคะ นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะเราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะขึ้นทับจับขึ้นมานะเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะมือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมานะคะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะรวมเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะจับเข้ามาแบบนี้นะ ได้แบบนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะพาดข้ามสามเส้นนะคะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นมา พาดข้ามสามเส้นมานะคะ จับพาดข้ามสามเส้นมาค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสามเส้นสุดท้ายนี้นะเราจะเอาเส้นนี้นะคะจับพาดมานะคะแล้วก็สอดเข้ามาในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมานะคะแบบนี้ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะเราก็จะดึงนะคะ ดึงให้กระชับเข้ามาก่อนนะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะหรือใส่ทีหลังก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ ให้กระชับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป นี่นะคะสอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดลอดไปเลย สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะมันจะลอดสามเส้นพอดีนะ สอดไปเรื่อยๆนะคะให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะคะเราก็จะจับริบบิ้นมา นี่นะคะพับไปด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งแล้วก็พับไปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะแล้วเราก็สอดรูนี้ค่ะนี่ค่ะ เห็นนะ แล้วก็ดึงมา พับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะแล้วก็สอดมา แบบนี้ นะคะเราก็จะดึงมาแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะไทยแบบนี้นะคะแล้วก็สอดนะคะสอดกลับไปเก็บนะคะทุกเส้นเลยนะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งนะคะ นะคะ ต่อมานะคะเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นนะที่เราตัดเตรียมไว้นะคะเราก็จะเอามาสอดนะคะ สอดมาแบบนี้ เราจะเหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะเพื่อที่จะเวลาเราสอด กลับไปเก็บอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะเราจะได้เห็นปลายริบบิ้นนะคะ นะเราจะได้สอดได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ นี่ค่ะเราก็จะจับมาเส้นนี้นะคะพับลงมาแบบนี้ สอดคล้องเข้ามาในเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ คล้องเข้ามาในเส้นนี้นะ เราก็กดเข้าไปนะคะแบบนี้กดไว้นะคะ กดริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะพับขึ้นไปนะคะ แล้วก็โค้งลงมาค่ะแล้วก็สอดไป นี่ค่ะ จับขึ้นไปนะคะบิดโค้งลงมา ก็สอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะบิดโค้งลงมานะแล้วก็สอดเข้าไปในนี้ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะแล้วก็กดไว้แบบนี้นะคะกดไว้นิดนึงนะไม่ต้องกดแรงนะคะกดเพื่อที่จะให้ริบบิ้นไม่หลุดออกมานะคะแล้วเราก็สอดขึ้นเข้าไปแบบนี้ตามบนบนเส้นนะคะบนเส้นสีม่วงที่เรา เก็บไว้นี่นะบนปลายเส้นสีม่วงนี้นะคะแล้วก็สอดกลับไปแบบนี้ นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เราก็จะค่อยๆดึงนะคะดึงให้สวยงามก่อนนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เราจะพับมาด้านนี้นะคะ พับลงมาค่ะบิดม้วนมาแบบนี้ เราก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ นี่นะคะ พับมาค่ะ บิดม้วนมา ใช่นะคะมาฝั่งนี้นะ เราก็จะเอามาฝั่งนี้นะคะพับมาด้านหน้านะคะ บิดม้วนมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ พับมา แล้วก็บิดม้วนมาค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ บิดม้วนมา แล้วก็สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายนะคะพับมา บิดม้วนมาค่ะ แล้วเราก็ดันเส้นนี้ขึ้นไปก่อนนะคะดันเส้นนี้ขึ้นไปก่อน นะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ดึงลงมา นี่ค่ะ แล้วก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะนี่นะชั้นที่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วเราก็สอดกลับขึ้นไปเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะพับแล้วก็กลับขึ้นไปนะคะ สอดพับสอดกลับขึ้นไปค่ะแบบนี้ ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็จับตะแคงนะคะพับมาด้านนี้ บิดม้วนลงมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะ พับมานะคะ บิดม้วนมาค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับพลิกสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะพับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ เห็นนะ พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลย นี่ค่ะ ดอกช้องนางนะคะ สวยๆง่ายๆนะคะของเรานะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ